สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนจะแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันโดยใช้งบแค่ 300 บาทเท่านั้น แต่ดูแพงดูสวยเหมือนใช้เครื่องสำอาง สามพัน สามหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าลุคนี้เนี่ยทำยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเราจะมาเริ่มต้นด้วยผิวกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเจนเลยจะขออนุญาตใช้นี่เลยนะคะ เป็นรองพื้นครีมซองเป็น บี บี นะคะ อันนี้เป็นของ NAMI AURA GOLD COLLAGEN SNAIL บี บี Cream ค่ะ ตัวนี้เลยเจนเคยรีวิวมาก่อนนะ แล้วมันแบบสวยมากเจนก็เลยเลือกมาใช้ในลุคนี้นะคะ เพราะว่าลุคนี้เนี่ยเราต้องการสวยแพงและประหยัดค่ะ บี บี ตัวนี้นะคะสามารถบิดแล้วก็เก็บได้ด้วยนะ คือไม่จำเป็นต้องแบบใช้ทีเดียวนะคะ ใช้นิ้วมือนะคะ เพราะว่าจะบอกเลยว่า Snail Cream ตัวนี้เนี่ย บี บี ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้แบบนิ้วมือมากกว่านะคะ เพราะว่าเห็นไหมมันจะมียืดๆแบบนี้นะคะ เจนเลยไม่แนะนำให้ใช้แปรงสักเท่าไหร่ ใช้นิ้วมือเนี่ยจะได้ลุคที่เนียนกว่านะคะและที่สำคัญใช้มือประหยัดด้วยค่ะ ไม่ต้องซื้อแปรงมาใช้เนาะโอเคค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยจะไม่เซ็ตแป้งนะคะ เพราะว่าจะบอกว่า บี บี ครีมตัวนี้มันมีส่วนผสมของ Moisturizer ใช่ไหมมันก็จะซึมเข้าผิวไปเลย มันก็เลยจะไม่จำเป็นต้องทาแป้งได้และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องการลุคที่ดูเงาเงาดู glow glow แบบนี้ จะมาปัดแก้มโดยการใช้นี่เลย Wet n Wild นะคะ สีโปรดของเจน Just Peachy ค่ะ คือเจนจะเอาลิปสติกเนี่ยมาปัดแก้มแทนเพราะว่าประหยัดด้วยเนาะ เราสามารถเอาลิปเนี่ยมาปัดแก้มก็ได้ แล้วก็ทาปากก็ได้นะคะ ก็ประหยัดไปอีก ลิปสติกตัวนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วแต่สถานที่นะคะ หรือว่าซื้อส่งก็ถูก หรือว่าถ้าเกิดไปซื้อที่สหรัฐอเมริกาเลยเนี่ย ก็ถูกกว่านะคะ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ หรือว่าสามารถใช้อุทัยทิพย์ก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน ประหยัดกว่าด้วยนะคะแล้วเจนรู้สึกว่าเจนชอบเอาลิปสติกมาใช้มากกว่า เพราะลิปสติกเนี่ยมันมีหลายสีนะคะ คุณจะเอาแก้มสีส้ม สีแดง สีชมพู สีนูดได้หมดเลย วันนี้เจนจะใช้นี่เลยที่เขียนคิ้วของ twelve plus นะคะ อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เราสามารถซื้อที่ 7-11 ก็ได้นะ อันนี้บอกเลยเมื่อกี้เพิ่งขับรถไปซื้อมานะมาลองดูว่าจะ work หรือไม่ work นะคะ ห้าสิบเก้า บาทคุ้มมากเลยอ่ะ แล้วเขาแถมที่เหลาดินสอมาด้วยนะคะ ดินสอนิ่มมากเลยอ่ะ มันไม่ได้แบบแข็งนะเฮ้ยรู้สึกว่าใช้ดี ส่วนหัวคิ้วนะคะ ที่มันเข้มไปจะขออนุญาตใช้นิ้วเกลี่ยนะ วันนี้จะไม่ใช้แปรงแล้วนะ เพราะว่าจะประหยัดทุกอย่างนะคะ ใช้นิ้วเอาค่ะ ก็ใช้นิ้วก้อยนะคะ ปัดหัวคิ้วให้มันแบบอ่อนลง นิดนึง ต่อจากนั้นนะคะเจนจะขอเอาดินสอเขียนคิ้วนี่นะคะ มาทำสันจมูกค่ะ คือจะบอกว่าเนื้อเนี่ยมันครีมมี่มาก มันไม่ได้แห้งนะคะ เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการทำ shading ได้นะคะเจนก็จะนี่เลยลากมานะคะ จากหัวคิ้ว ใช้นิ้วก้อยนะคะ หรือนิ้วนางก็ได้ แล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ เฮ้ย สามารถ blend ง่ายมากเลยอะ ยังไม่เข้มพอนะคะ ก็สามารถทำอีกทีเจนเบามือหน่อยเพราะว่ากลัวมันจะ blend ไม่ได้นี่รู้แล้วว่ามันได้ก็จัดไปนะคะ เอาเลย จมูกเราต้องพุ่งถึงเราจะไม่มี bronzer เนาะวันนี้นะคะเจนเลือก palette มาจาก Daiso นะคะ ก็จะมาลองกันดูว่าอายแชโดว์ของ Daiso เนี่ยใช้ดีหรือไม่ดีนะคะ นี่ก็ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มา พร้อมกับสีสีนะคะ แล้วก็เป็น shimmer สีสวยงามเหมาะกับการไปแบบงาน prom งานแบบหรูหราอลังการมาก และที่สำคัญนะคะ มีแปรงมาให้เราด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้แปรงและใช้นิ้วเป็นหลักนะคะเจนจะไม่ใช้แบบแปรงเลยจากนี้เพราะว่าเป็นงบประหยัดเนาะเอาละค่ะเจนจะเริ่มจากการใช้สีทองนะคะ สีอ่อนที่สุดเลย มาทาบริเวณกึ่งกลางของดวงตานะคะ สีติดอยู่นะเธอดูสิสวยงามอลังการนะคะ ช่วงกึ่งกลางของดวงตานะคะ เราจะเก็บหัวตากับหางตาไว้เนาะใช้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มาทาช่วงหางตาค่ะ สีนี้ก็ติดอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะสีส้มกว่าใน palette นิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรยังสวยอยู่ จากนั้นนะคะเจนจะเอาสีอ่อนนะคะ สี ขาวๆตรงนี้มาทา จิกช่วงหัวตาค่ะไอ้สีขาวก็เลิศอยู่นะ ดวงตาเป็นประกายเลยดูสิ โอ้ น้ำเงินตรงนี้นะคะ กับแปรงหัวเล็กๆนะคะ ขอบตาล่างด้วย จากนั้นนะคะเจนจะกลับมาที่สีน้ำตาลนะคะ แต่ครั้งนี้จะขอใช้นิ้วก้อยนะคะ กดสีน้ำตาลขึ้นมา เอาสีน้ำตาลนี้นะคะ มาทำการคัดเบ้าค่ะเจนก็จะกดนะคะ ช่วงที่เป็น crease ของเรา ช่วงที่เราเป็นรอยพับของเราอ่ะ ก็กด นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ นิ้วนาง blend เขาด้วยนะคะ ก็ทำการ blend ไปนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนาง blend ค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันคือการสะอาดเนาะ เพราะว่านิ้วนางเราสะอาดอยู่นิ้วก้อยเราเนี่ยจะเป็นสีใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยเป็นสีได้ แล้วก็ใช้นิ้วกลางเป็นเหมือนแปรงที่สะอาดไว้ blend เอานะคะ ต่อมานะคะเราจะมากรีดตากันค่ะเจนจะขอใช้นี่เลยนะคะ Mistine So Black ค่ะ ยิงห่างออกไปนิดนึงนะคะ ให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้น ขออนุญาตติดขนตานิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้จะใช้ขนตาแบบตามตลาดนัดเลยที่หาซื้อได้นะคะ คู่ละแบบกล่องละร้อยบาท กล่องละห้าสิบบาท กล่องละสามสิบเก้าบาทก็มีขายนะคะ ตีเป็นคู่ละแบบห้าบาทหกบาทเองนะคะ ก็คือไม่แพงเลยนะ แค่นี้ก็ตาดูสวยสง่าโดยที่ไม่ต้องทามาสคาร่าด้วยซ้ำเพราะว่ามาสคาร่าแอบแพงนะคะ เอาละค่ะก็ถึงขั้นตอนตอนต่อไปนะคะ ก็คือการทาสีลิปสติกนั่นเองนะคะ สีลิปสติกเนี่ยจริงๆแล้วจะจะกลับมาใช้ Wet n Wild นะคะ สี Just Peachy เมื่อกี้ แต่ว่าสีมันออกจะชมพูแป่นขึ้นไปนิดนึงนะคะ จะอยากให้มันดูเป็นชมพูนุดๆขึ้นมาจะเลยจะขออนุญาตเอานี่เลยนะคะ Snail บี บี Cream เมื่อกี้ที่เราใช้นะคะ มาผสมกับลิปสติกนั่นเองนะคะจะจะบีบออกมาไม่เยอะมากนะคะ เอาปริมาณนี้ แล้วก็จะมาผสมกับลิปสติกนะคะ วนๆ ให้สีมันผสมกัน เห็นไหมพอผสมกันแล้วแบบมันจะดูอ่อนขึ้น มาได้สีนูดเลย โดยที่แบบ ไม่ต้องซื้อนะคะ ประหยัดมากทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้ อ่าเอาละค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอเซ็ตผมนิดนึง คือเมื่อกี้เนี่ยจะเอาลิปสติกมาผสมกับ Snail บี บี Cream ใช่ไหมคะ คือจะบอกว่าตัว Snail เนี่ยมันจะมีความวาวความ moist ของมันอยู่แล้ว พอเราเอามาผสมกับลิปสติกที่มีเนื้อ matte เนื้อแห้งเนี่ย มันก็จะได้ลุคที่มีความวาว มีความ moist ขึ้นมานะคะ แค่นี้ก็ดูสวยนะคะ ดูหน้าวาว ดูแบบของแพง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการแต่งหน้างบ สามร้อย บาท แต่ดูแพงเหมือนใช้เครื่องสำอาง สามพัน สามหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe ช่องเจนกดติดตามเราจะได้ไม่พลาดกันสักคลิปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นดูกันนะคะ งั้นวันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย